ว่าไงลูก ขอโทษทีนะ ไม่ได้รับสายเลย
ไม่เป็นไรฮะพ่อ พ่อเหนื่อยไหมอะพ่อต้องพักผ่อนด้วยนะฮะ จะได้มีแรงช่วยคนไข้สู้กับโควิดได้เยอะๆ
วันนี้แท็กวาดรูปให้คุณด้วยนะคะ
คุณหมอคะเชิญที่ห้องฉุกเฉินด่วนเลยค่ะ
อ๋อ พ่อต้องไปก่อนนะ ดูแลแม่ด้วยนะแท็ก
เออแต่ว่า อ๋อโธ่ แล้ว
ไม่เป็นไรลูก ให้พ่อดูทางนี้ก็ได้
โอ้ เฮ้ย
พ่อคือฮีโร่ของแท็ก รักพ่อที่สุดเลย มีคนให้กำลังใจพ่อเยอะแยะเลยฮะแม่
ขอบใจมากนะลูก วาดพ่อเท่มากเลย
<laughs> ก็พ่อเท่จริงๆนี่ฮะ
เราก็ต้องช่วยพ่ออีกทางนะ เราต้องดูแลตัวเองให้ดี
อืมแท็กจะสวมหน้ากาก แท็กจะล้างมือบ่อยๆ แท็กจะรักพ่อกับแม่เยอะๆเลยครับ
<laughs> จ้า
จ้า
<laughs>